สวัสดีครับ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามที่ช่องของผมนะครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับ ทุกท่านนะครับ กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ ดูไปช้าๆนะครับ ว่าทางร้านประกาศรับซื้อแบบไหน วันนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อ เหรียญที่ระลึกนะครับ แบบนะครับสองรุ่นแบบนี้นะครับนะครับ คือนะครับจะมีด้วยกันสองวาระนะครับสองวาระต้องขออภัยนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยนะครับ ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาประกาศรับซื้อด่วนด่วนเลยนะครับ และผมต้องการที่สุดนะครับสองวาระนี้นะครับ ทุกท่านนะครับนะครับ เดี๋ยวผม จะอธิบายให้ฟังให้เข้าใจนะครับ และให้กระจ่างนะครับ วันนี้นะครับ ทุกท่านฟังลองฟังนิดนึงนะครับ ขออภัยนะครับนะครับ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยจริงๆ ฟังไปช้าๆและ นะครับ และดูคลิปไปช้าๆนะครับ ทุกท่านนะครับ ผมจะอธิบายให้ทุกท่านเข้าใจสิ่งนี้นะครับ ที่ผมต้องการด่วนเลยนะครับบอกว่าเหรียญที่ผม โอ้โหแบบนี้วันวันนี้ผมต้องขออภัยนะครับผม ผมอยากได้มากจริงๆนะครับ ถ้าใครมีนะครับ ผมยินดีรับซื้อเลยนะครับนะครับ ราคาสูงเลยนะครับสองเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ไอ ดี ไลน์ ให้นะครับเหลือรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมขอวางเหรียญนิดนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะมีนะครับ ไอ ดี ไลน์ ขึ้นให้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวทีมงานขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ครับอ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับอ่า ไอ ดี ไลน์ ขึ้นมาแล้วนะครับ ทุกท่านนะครับอ่านี่นะเห็นไหมครับ ไอ ดี ไลน์ นี้เท่านั้นนะครับ กรุณาถ่ายรูปมาประเมินราคาก่อนนะครับ ด้านหน้าด้านหลังขอให้ชัดเจนนะครับนะครับ ตรงกับทางร้านรับซื้อทางร้านจะตอบกลับไปในทันทีนะครับ แต่ถ้ายังไม่ตรงกับทางร้านรับซื้อนะครับ ขออ่านนะครับ ทุกท่านนะครับ เพราะว่าจำนวนมากนะครับ ส่งเข้ามาทางไลน์นะครับ เป็นจำนวนมากเกือบสองหมื่น สามหมื่นข้อความนะครับ ตอนนี้นะครับต้องขออภัยนะครับ แต่ถ้าผมรับซื้อผมติดต่อกลับไปแน่นอนเลยนะครับ ทุกท่านนะครับนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ช่องของผมนะครับ กดแชร์ได้เลยนะครับ และใต้คอมเมนต์นะครับ ผมไม่ได้ปิดกั้นอะไรนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ทุกท่านนะครับ คอมเมนต์มานะครับหวัดดีครับหวัดสวัสดีครับ ทุกท่านเลยนะครับนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ ทุกท่านยินดีต้อนรับเลยนะครับ ผมไม่ได้ปิดกั้นอะไร ผมไม่ได้ปิดอะไรเลยนะครับ แต่บางคนไม่ได้คอมเมนต์มาเลย ผมว่าว่าเอ้ยใต้คอมเมนต์เราว่าหายไปไหน ผมบอกเลยใต้คอมเมนต์มีคำปรึกษาอยากจะถามอะไรก็ถามได้นะครับ นะครับใต้คอมเมนต์นะครับนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องเลยนะครับนี่ ผมจะมาประกาศรับซื้อเหรียญนี้และสองเหรียญนี้ครับสองเหรียญนะครับมีสองเหรียญและสองวาระนะครับวาระการ นะครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าดีกว่าอ่า อ่าเป็นแบบนี้นะครับทุกท่านอ่าแบบนี้นะครับทุกท่านอ่าและ ทุกท่านนะครับ ดูไปช้าๆนะครับดูคลิปให้จบนะครับขอร้องนะครับดูคลิปให้ให้จบนะครับและฟังที่ผมพูดด้วยนะครับทุกท่านนะครับดูคลิปไปช้าๆนะครับและชมกันไปเลยและคุณมีหยิบเหรียญขึ้นมาดูได้เลยนะครับดูไปพร้อมๆกันนะครับเหรียญแบบนี้นะครับผมบอกเลยนะครับ นะครับนี่ นี่ครับด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นส่งมาเข้ามาเยอะมากเลยนะครับผมจะวันนี้ผมจะมาแก้ปัญหาและนะครับจะตอบปัญหาทุกคำตอบและคำถามและทุกท่านได้เลยนะครับว่าเหรียญนี้นะครับ การผลิตเป็นเท่าไหร่และราคาเท่าไหร่นะตอนนี้และผมประกาศรับซื้อสูงณตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราอธิบายตอนนี้เลยนะครับอ่านี่ครับด้านหน้านะครับเป็นพระองค์ท่านนะครับรัชกาลที่เก้านะครับและด้านหลังนะครับทุกท่านนะครับจะเป็น ว่าเดี๋ยวครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ นะครับเหรียญสิบบาทนะครับเห็นไหมครับสิบบาทนะครับที่ระลึกนะครับแปดสิบพรรษานะครับแปดสิบพรรษานะครับผลิตเมื่อวันที่ห้าธันวา สองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ คือการผลิตทั้งหมดสิ้นทั้งสิ้นนะครับ นะครับ สิบแปดล้านเหรียญนะครับสิบแปดล้านเหรียญถือว่าเยอะนะครับทุกท่านนะครับถือว่าเยอะนะครับเพราะว่าทุกคนส่งเข้ามาเรื่อยๆเลยโหผมบอก เหรียญนะครับ คือ นะครับการผลิตสิบแปดล้านเหรียญ นะครับผมบอกเลยนะครับยังไม่มีราคาแต่ถ้าทุกท่านนะครับพบเจอนะครับเหรียญ นะครับสิบแปดล้านเหรียญแบบนี้นะครับทุกท่านมีเยอะนะครับผมบอกเลยมีเยอะ เพราะว่าทางร้านก็ รับซื้อเป็นถุงนะครับเป็นถุงจะราคาสูงนะครับแต่ถ้าใครพบเจอนะครับเหรียญแบบนี้เห็นส่งเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับเหมือนเยอะวาระนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่วาระนี้นะครับ ทุกท่านจะเข้าใจนะครับนี่พระองค์ท่านจะ หันไปทางอ่าด้านด้านขวามือนะครับและพลิกมา เหรียญนี้นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ จะ ครบรอบนะฮะขออภัยนะครับ นะครับ หกสิบปีนะครับหกสิบปีครองราชย์นะครับหกสิบปีนะครับผลิตเมื่อวันที่เก้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเก้า นะครับ สี่สิบเก้า นะครับ การผลิตนะครับเหรียญสิบบาทนี้นะครับเป็นจำนวนมากนะครับ สิบหกล้านเหรียญนะครับโอ้โห ผมบอกเลยนะครับถ้าผลิตเยอะนะครับถ้าการผลิตนะครับ ต้องมีแบบเป็นถุงนะครับถึงจะราคาสูงนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้รับเป็นถุงนะครับวันโปนี้วันนี้ผมรับเป็นเหรียญ นะครับถ้าใครมีเป็นเหรียญนะครับที่ผมต้องการนะครับเหรียญละ นะครับแบบไหนเดี๋ยวให้ดูนะครับ ผมให้ราคาสูงนะครับเหรียญละ สามพัน บาทเป็นแบบไหนดูคลิปให้จบนะครับดูคลิปให้จบถ้าแบบนี้นะครับนะครับบอกเลยนะครับเป็นเหรียญปกติแบบนี้นะครับปกตินะครับปกติแบบนี้ยังไม่มีราคานะครับถ้าเป็นแบบเหรียญเดียวไม่รับซื้อนะครับถ้าเป็นถุงนะครับหนึ่งร้อยเหรียญขึ้นไปนะครับหนึ่งร้อยเหรียญไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับก็ราคาหนึ่งแต่วันนี้ผมรับซื้อเป็นหนึ่งเหรียญนะครับราคาสูงสุดถึง สามพัน บาท ผมให้ราคาสูงสุดถึง สามพัน บาทผมรับซื้อจริงจ่ายจริงที่ช่องของผม นะครับแต่เป็นแบบไหนดูคลิปให้จบดูคลิปไปช้าๆและฟังที่ผมพูดด้วยนะครับบางคนนะครับดูคลิปรีบไปปุ๊บว่าตัวเองมีอย่างนั้นอย่างนี้หลายคนแล้วครับหลาย โอ้โหเยอะจำนวนมากเลยนะครับคุณ คุณใจเย็นๆนะครับถ้าคุณอยากได้เงินคุณต้องดูคลิปให้จบ นะครับดูคลิปไปช้าๆแล้วคุณจะขายได้จริงนะครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะอธิบายฟังเพราะว่า เหรียญนี้การเป็น เขาให้หมุนเวียนนะครับ ใช้ได้นะครับใช้ได้ตามกฎหมายนะครับ ใช้ได้นะครับคุณไปซื้อของก็ได้นะครับผมถูกต้องตามกฎหมายนะครับเนี่ยเหรียญแบบนี้นะครับถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ คือสิบบาทหน้าเหรียญนะครับแต่ทุกท่านยังไม่เคยสังเกต ว่าเหรียญนะครับเป็นแบบไหนที่ราคาสูงถึง สามพัน บาท คุณนะครับลองดูนะครับ ลองนะครับ หยิบเหรียญขึ้นมานะครับหยิบเหรียญมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าผม ได้ มีเหรียญที่ ลูกค้านะครับผมตกลงราคากันแล้วนะครับผมให้ราคาไปแล้วเขาบอกว่าเขาเก็บไว้ก่อนนะครับผมให้ราคาสูงสุดตอนนี้ สามพัน บาทเป็นยังไงต้องแบบนี้แบบนี้ไม่ใช่นะครับแบบนี้คือเป็นพระเศียรตรง นะครับ ไม่ว่าการผลิตนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ช้าๆนะครับ นะครับเป็นนะครับ ที่ที่ระลึกนะครับเหรียญที่ระลึกนะครับ นะครับเหรียญที่ระลึกนะครับจะเป็นพระเศียรตรงหมดนะครับ ย้ำนะครับเนี่ยพระเศียรตรงหมดนะครับ นะครับที่ระลึกนะครับเป็นพระเศียรตรงหมด ย้ำนะครับ เหรียญที่ระลึกนะครับรัชกาลที่เก้า หรือ เหรียญที่ระลึกหลาย วาระนะครับจะเป็นพระเศียรตรงนะครับย้ำเลยนะครับเป็นพระเศียรตรงจะไม่มีราคานะครับแบบนี้ไม่มีราคานะครับย้ำนะครับไม่รับซื้อ แบบนี้นะครับ ไม่รับซื้อ แต่ถ้าใครพบเจอ เหรียญแบบ ที่ผมประกาศรับซื้อให้สูงสุด ถึง สามพัน บาท ต้องสภาพสวยๆนะครับไม่ว่านะครับแบบนี้เนี่ยแบบไหนนะครับเนี่ยแบบนี้เห็นไหมครับ เหรียญกาญจนาภิเษกนะครับเป็นพระเศียรกลับนะครับนี่ คุณกลับมาแบบนี้นะครับ ถ้าทุกท่านมีแบบนี้นะครับ ย้ำเลยนะครับคุณได้รับเงินแน่ๆ สูงสุดเลยนะครับถึง สามพัน บาทต้องเป็นสภาพนะครับสวยๆนะครับสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับส่งรูปมาประเมินราคาเนี่ยเห็นไหมครับ คุณหมุนเหรียญนะครับต้องเป็นพระเศียรกลับ แบบ พระเศียรตรงนะครับเป็นจำนวนมากนะครับ ไม่มีราคานะครับ ไม่ว่าวาระไหนนะครับ ไม่ว่าการผลิตนะครับ แบบไหนเป็นพระเศียรตรงที่ที่ระลึกนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกเท่านั้นนะครับต้องเป็นพระเศียรตรงที่ว่าไม่ได้รับซื้อนะครับย้ำเลยนะครับต้องเป็นถุงนะครับถึงจะมีราคาต้องเป็นถุงเหรียญเดียวนะครับไม่มีราคานะครับแบบละเหรียญเดียวก็ราคาสิบบาทนะครับ แต่ถ้าเป็นถุงเป็นหนึ่งร้อยเหรียญขึ้นไปนะครับจะมีราคาแต่ถ้าใครพบเจอแบบเหรียญเดียวนี่ เหรียญที่ผมบอกนี่ นะครับเป็นพระเศียรกลับนะครับ ย้ำนะครับเป็นพระเศียรกลับเท่านั้น ถึงจะมีราคาสูงนะครับถึง สามพัน บาท หรือ สามพันห้าร้อย บาท นะครับตามสภาพของเหรียญผมให้สูงสุดนะครับตอนนี้นะครับถ้าใครพบเจอนะครับวาระแบบไหนก็ได้นะครับต้องเป็นพระเศียรกลับ นะครับอันนี้เป็นพระเศียรตรงเห็นไหม เนี่ยเป็นพระเศียรตรงไม่มีราคานะครับเนี่ยหน้าเหรียญครับก็สิบบาท คุณใช้ได้ตามถูกถูกต้องตามกฎหมายเลยนะครับ ก็คือสิบบาทนะครับหน้าเหรียญนะครับใช้จ่ายได้นะครับใช้จ่ายได้ นะครับเอาไปซื้อ ของก็สิบบาทนะครับราคาตามหน้าเหรียญนี้นะครับสิบบาท นะครับแต่ ถ้าใครพบเจอ นะครับเป็นพระเศียร กลับนะครับย้ำเลยนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับนี่ นี่พระเศียรกลับ นี่กลับลงมาแบบนี้นะครับ นะครับกลับลงมาแบบนี้ ย้ำเลยนะครับ ต้องเป็นพระเศียรกลับถึงจะมีราคานะครับขอบพระคุณมากนะครับที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับสวัสดีครับ